สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับวันนี้พี่น้องเรียนเชิญมาร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญใส่บาตรด้วยกันกับเรานะครับ เมื่อกี้พระท่านไปแล้วนะครับพี่น้อง เช้านี้มีโอกาสได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรกับพระ 5 รูปนะครับปกติท่านเดิน 3 รูป 2 รูป 3 รูป วันนี้มา 5 รูปก็ ดีใจนะครับที่ได้เห็นท่านมาหลายรูปหลายท่านหลายองค์นะครับ บรรยากาศยามเช้านี้รู้สึกเมฆหมอก หมอกลงหนานะครับตอนนี้ ท้องฟ้า ภูมองไม่เห็น บรรยากาศของภูเหล็กไฟนะครับ ถูกปกคลุมด้วยหมอกเหมือนฤดูหนาวเลยนะครับพี่น้องอากาศ เย็นสดชื่นนะครับหมอกลงขาวโพลนเหมือนละอองหิมะ เหมือนละอองหิมะโปรยปลายลงมาท่ามกลางหลังจากฝนฟ้าตก เมื่อวานฮะตกเมื่อวานตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดดินดิน แต่ แดดก็ออกร้อนเปรี้ยงนะครับ แต่หลังจากนั้นมา ท้องฟ้าก็เปลี่ยน ทางนี้เวลา มีละอองฝนลงมาก็จะเป็นลักษณะเหมือนหมอกลงชื้น พระท่านกลับมาแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุการด้วยกันนะครับ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ